สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการขันน็อตยึดเฟรมนะครับน็อตยึดเฟรมตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่เคยขันเลยอะครับ มันจะแน่นมากนะครับ มันจะขันไม่ออกนะครับ นี่ครับมันจะขันไม่ออกถ้าเรา ใช้ไขควงที่หัวไม่ดีหรือว่า ไขควงธรรมดาเนี่ยขันเข้าไปเนี่ยบางทีมันจะทำให้หัวมันรูดได้นะครับ ทีนี้วิธีแก้ไข ของผมเนี่ยผมจะใช้บล็อกไฟฟ้ายิงนะครับนี่ใช้บล็อกไฟฟ้า เราก็เลือกเอาหัวไขควงที่สภาพดีๆนะครับ หัวไขควงที่แบบว่าใส่แล้วมัน ไม่หลวมนะครับเนี่ยใส่แล้วพอดีแล้วก็จะใช้ บล็อกไฟฟ้ายิง พวกนี้มันไม่สามารถที่จะตอกได้นะครับ เพราะว่ามันบางมากนะครับ เราก็ใช้บล็อกไฟฟ้ายิงเอานะครับ ก็เนี่ย สำหรับ น็อตยึดเฟรมเนี่ยมันจะมีปัญหามากนะครับ ก็คือมันจะชอบแบบว่าแน่นนะครับ แน่นแล้วเราจะคลายไม่ออก